ดีใจมากๆนี่
จะถึงปีใหม่แล้วก็มาตรวจสุขภาพค่ะ เพราะว่าเห็นข่อยเป็นจั่งซี้ คือข่อยเป็นคนเลือดจางค่ะ เลือดจางนี่หมายถึงบ่ค่อยแข็งแรง มันเป็นวินวินเวียนเวียนปวดนำมือ ปวดนำตีน ปวดนำง่ามตีนง่ามมือน่ะแหมพี่น้อง หมอบอกให้กินเนื้อ กินตับ กินไต กินอิหยังที่เป็นธาตุเหล็ก แต่ข่อยบ่กินข่อยบ่มัก มื้อนี้มาตรวจซองสีน้ำตาลนี่คือ สุดยอด สุดยอดนี่หมายถึงดีใจมากค่ะ เลือดไม่จาง เลือดหลอดเลือดแดงทุกทุกหลอดเลือดของข่อยปกติ บ่มีความดันบ่มีเบาหวานบ่เป็นกรดไหลยงไหลย้อนลำไส้ระบบระบบทำงานของไตปกติ
I know this gonna be.
จนคุณหมอบอก โอ้โห อายุ สี่สิบแปด ปี สุขภาพแข็งแรงมากค่ะ ป้าๆน้าๆจะปีใหม่แล้ว ไปตรวจสุขภาพกันนะคะ เพื่อโตของเฮา สวัสดีค่ะ กินผักหลายๆก็ได้เด้อค่ะ